สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การครับ วันนี้ทางศูนย์มาแนะนำหลักสูตรเรื่อง Document Control การควบคุมเอกสาร หลักการและเหตุผลครับในการปฏิบัติงานหากต้องการให้เกิดการปฏิบัติงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนั้นนะครับจำเป็นจะต้องจัดทำเอกสารและข้อมูล เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติอย่างเป็นระบบ ดังนั้นระบบการควบคุมเอกสารและข้อมูลจึงมีความสำคัญเพราะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการปฏิบัติงาน ผู้ใช้ผู้เกี่ยวข้อง จึงจำเป็นจะต้องมีความรู้และความเข้าใจในเรื่องของการควบคุมเอกสารและข้อมูลที่เป็นไปตามหลักสากล สำหรับเนื้อหาที่บรรจุอยู่ในหลักสูตรนี้ครับประกอบไปด้วย การวางแผน วางแนวทางนะครับ การสร้างฐานเอกสารและข้อมูลอย่างเป็นระบบ การบริหารวงจรเอกสาร หัวข้อถัดมาครับกล่าวถึงเรื่องของการบริหารเอกสารด้วยเทคโนโลยียุคใหม่นะครับ หัวข้อถัดมาครับเป็นนำเสนอเรื่องวิธีการควบคุมเอกสาร เทคนิคการควบคุมเอกสาร หัวข้อสุดท้ายครับเป็นเรื่องของกระบวนการและความรับผิดชอบ การควบคุมบันทึกข้อมูลและการจัดเก็บ คำถามมีคำตอบครับในหลักสูตรนี้ และมีการประเมินหลักสูตรหลังการฝึกอบรมครับ นี่คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับที่บรรจุอยู่ในหลักสูตรอบรมเรื่อง Document Control การควบคุมเอกสาร หากท่านใดสนใจหลักสูตรนี้ครับ ติดต่อมาได้ที่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การสาขาระยอง เบอร์โทรศัพท์ 096 775 5902 096 775 5902 พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า